นะครับเปอร์เซ็นต์การรอดนะครับการปลูกมันสำปะหลัง พันธุ์ เอฟ เก้าสิบสอง นะครับ สามารถที่จะให้ผลผลิต นะครับเยอะนะครับต่อตันต่อไร่ถึงหกตันต่อไร่นะครับการดูแล ไม่ค่อยลำบากไม่ค่อยยากอย่างที่ เราคิดนะครับ นี่ครับ
เอาผมชื่อกันยาสอนรัมย์ครับ นายกันยาสอนรัมย์ ปลูกมันมานี่ก็หลายปีแล้วครับ พอก็มาพ่อมันเกษตรพันธุ์ใหม่ครับ ผลผลิตต่อไร่มันสูงครับ ขั้นต่ำนี่ปลูกธรรมดาพื้นพื้นบ้านเมืองเฮานี่ก็ได้อยู่ประมาณไร่หนึ่ง หกตันถึงเจ็ดตันอยู่นี่นะผลผลิตที่ว่าคาดคาดต่ำไว้สุดครับหกตันขึ้นครับ
แป้งเป็นไรแป้ง
แป้งเปอร์เซ็นต์ว่าหกเดือนหกเดือนนี่ไปวัดแป้งเบื้องแล้วประมาณเก้าแปดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ครับแต่เดี๋ยวนี้นะแป้งเต็มตลอดครับ
อ๋อ อ๋อ
แป้งนะได้สามสิบถึงสามสิบห้าสามสิบหกครับเดี๋ยวนี้นะแป้ง
ปลูกหลายปานใดปีนี้
ปีนี้มันประมาณวาง แปดสิบถึงเก้าสิบไร่ครับ อ่า กะว่าสิเอาเงินล้านปีนี้
ครับอันอันการปลูกนี่เคยได้โล่ได้รับเกียรติรับยังอยู่บ่ครับนี่การปลูกมันนี่ว่าปลูกมาโดนนี่
เคยได้โล่เกษตร อยู่นครพนมปีห้า ห้าสี่ครับ
ดีเด่นบ่
ดีเด่น
โอ้ การันตีอันมันชนิดนี้นี่ถือว่าให้ผลผลิตสูงแล้วก็แป้งสูงบ่
แม่นครับ ผลผลิตที่สูงมาก
ครับอ่า
อ่า
ไร่หนึ่งนี่ถ้าเขาสิปลูกนี่สมควรที่จะใส่จัก จักจักลำ
ประมาณสองพันลำต่อไร่ครับ
ความห่างนี่เท่าไหร่สองพันลำนี่จักเซนประมาณ
หนึ่งเมตร กับทั้งห่างปลูกประมาณหกสิบถึงห้าสิบเซน
อ๋อความความร่องมันนี่ห่างกันห้าสิบถึงหกสิบเซนความทั้งนี้นี่ไปร่องเม็ดหนึ่ง
แม่นล่องล่องประมาณวาง ล่องล่องเม็ดครับล่องเม็ดปลูกห่างกันประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซน
อ่า ลำมันนี่ก็ประมาณเม็ดยี่สิบนี่ใส่ประมาณสองพันลำบ่
แม่น สองพันลำต่อไร่
อ๋อ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมวนะครับมื้อนี้ บ่าวนิดสิพามาเบิงลำมันสำปะหลังนะครับบ่แม่นเบิงครับอ่าบ่าวนิดสิขายลำมันสำปะหลังนะครับมื้อนี้กาลำมันสำปะหลังนี่ก็เป็นพันธุ์เกษตรพันธุ์ใหม่นะครับ ถ้าว่าเขาไอ เอิ้นภาษาทางอื่นอาจจะเอิ้นเพียง F
เก้าสอง
เอฟ เก้าสิบสอง นะครับโดยที่สวนนี่นะครับถ้า เอฟ ซี เขาไปเบิ่งข้างหลังก็คือ สวน เขาเรียกว่าสวนมันสะอาดนะครับเนาะอยู่ที่ตำบลอุ่มเม่าอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับเนาะรับ อยู่นี่ลำละหนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะครับถ้าว่าอยู่นอกพื้นที่ถ้าไปส่ง กาซีเพิ่มค่าใช้จ่ายครับหรือว่าท่าน ขี่รถมารับอยู่ที่สำนักงานช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านี่ก็ก็มาต่อรองได้ครับเอาหลายผมก็ลดให้เนาะครับเนาะแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ลำละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เนาะครับเนาะอ่ะ ต่อไปผมกสิจุ่มลำมันไว้ให้นะครับลำมันไว้อยู่นี่เดี๋ยวมาจุ่มลำมันนำกัน ฮะ ทำไมช้าหมดนะครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่เองนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มขุดไปแล้วประมาณห้าสิบไร่นะครับเนาะ ซ่ากระเบิดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก แอดไลน์มาก็ได้นะครับหรือว่าทางเพจนะครับวิถีชีวิต อ่าไม่ใช่เพจ อ่าไก่แจ้ไก่เราไทยขาบ้านสูงแมวนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมกสิมาจุ่มลำมันครับเดี๋ยวมาจุ่มลำมันนำกันซะก่อนเนาะครับเนาะ จะไปไหน
อยู่เสียพาเนี่ยมันที่ของลมได้
เป็นอะไรเลย ง่าย
เออ ตั้งอยู่
เออทำทำทำแต่เศร้าเศร้านี่แหละ มันจะง่าย เขาเรียกว่า
ง่าย
นับง่าย นับง่าย ไปแล้ว สองสี่หกร้อยยี่สิบ
ร้อยแปดสิบ
อันตัวไม่ไม่ถือดินนี่เด้
บ่เป็นหยังยอดดอกอีกฝนตกกินข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
สองร้อย
สองร้อยหรือเปล่าลูก
มัดหนึ่งมีจักอันล่ะ
มี
ฮะ
ยี่สิบ
สองร้อย สี่สิบ
เจ้าจากคอยจังอ่านอยู่นี่นะ
เอาไว้จะจุ่มหนึ่งจะ จักมัดแล้ว สองร้อยแล้ว
สองร้อยบ่เอื้อ
สอง อ้าว
ประมาณสิบเอ็ด เดี๋ยวลงเยอะกัน
เก้าหามัด
ก็สองร้อยสิบเลยเด็ก
จะเอาเช้าหามัด
เอาลงไว้เก้าหามัด
สองร้อยยี่สิบ
เช้าหามัดเขาจะสองจุ่มโมเมนต์อื่นได้ที่ถาม เอื้อมาจับไว้ อ่า ว่า
เพื่อนไม่อยากไปโรงเรียนเลยวันนี้
ไปแต่พ่อบ่ให้ไป
ไม่ไปไม่ไป จะไปรับแม่
อ้าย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 า ยังพ่อ ไป
เท่าไรแล้วลูกสองสี่ สองสี่ สองสี่หกแปดเก้า
เก้าอันละบอก
น่าจะครบแล้วใช่ไหม ก็ก็
เจ้าเป็นไหน
ต้องพูดจะนับรู้
มัน เศร้าหามัดมันก็หาร้อยลำ
เออว่า เอาไง
โรงเรียน
ประมาณนี้แหละเอาพอ อ่านะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลำมัน นะครับ พันนี้หกเดือนกับขุดได้นะครับปีหนึ่งกับขุดได้เริ่มขุดได้ตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป นะครับเนาะ ก็ สนใจนะครับขับรถผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับเนาะ มีให้ครับ เป็น ประมาณจะลำเป็นหมื่นลำก็ได้แม่นบ่
ได้
เป็นหมื่นก็ได้นะครับหมื่นสองหมื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสั่งเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวผมลดให้นะครับให้เอารถมาใส่เอาเองนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมให้แชร์ไปครับเผื่อคนต้องการลำมันมันกำลังขึ้นครับผม สวัสดีครับ